อันพ่อแดง เพลงหยังก่อมีมีเพลงสู้รับแถลงการ
อืม
กับเพลงผัวเขาเล่าแต่งบอก
ไม่ใช่กินดองแฟนเก่า
กินดองแฟนเก่าอัน
อืม
สิพี่ห้องได้แล้วเด้อต้นสภาพห้องได้แล้วไปคุณครูเบิร์ดออกได้แล้วเด้อ
<laughs> ทาซาดิ
อย่าอย่าช้าหลายเด้
เออทาซาถือ cover ก่อนดิ
เฮ้ยเขาบอกก่อนมู
พรุ่งนี้เราจะไปห้องอัดอาจารย์
โนชานนท์
โนชานนท์โอ้ยตรงที่เรียบเรียงเลยนั่นน่ะ เข้าไปลักใส่ก่อนเลยเดี๋ยวบ่
ได้ได้
เดี๋ยวเข้าไปลักใส่ก่อนพอแดงเลยเนาะ
บ่ได้
เอา
มันมันบ่เป็นพิธีมันต้องเป็นพิธีตัว
อ๋อต้องถามพ่อแดงมาถามพ่อแดงดูพ่อแดงยังมาหมดเลยนี่
พอแดงที่มาบ่ได้นี่มึงเอื้อนเพิ่นบ่
อ๋อมืออื่น
ทำเองต่อเองเนาะ
จะไปใส่นี่แต่งหน้าไปใส่นี่
ไปรำถวายแม่ตะเคียน
อ๋อฉลองสองล้านวิว
ยิน
อื้อหือ นี่ครับเพิ่งกำลังแต่งหน้าจะไป รำถวายแม่ตะเคียนนะครับ
มื้อนี้บ่แต่งเข้มหลายแต่แต่งเข้มเข้ม
สองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยบ่แม่นสองล้านกว่าแล้วบ่ปาน
สองล้านวิว แม่นบ่ล่ะ
แม่น
หนูก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
น้องบ่รู้เรื่องเลยน้องบ่สนใจหยังเลย
บ่สนใจหยังกินอย่างเดียว
อืมกินอย่างเดียว
กินกล้วย
<laughs>
ชูดาบแถลงการ นี่คนบ่เคยฟังก็ห้องได้แล้วเด้ต้นฉบับร้องได้แล้วไป คนสิ cover จะไป cover ก่อนเด้อ
อืม
อือนั่น
อืม
นั่นห้องได้เนาะ
อืมพ่อแดงเลยเนาะ
คน พ่อแดง
บอกบอกบอกแม่นุชพร้อม
บอกว่าจังไดล่ะ
บอกว่าให้ฟ้าวส่งพ่อแดงมาก่อนสิโดนศิษย์พี่เข้มไป
อ่ะ บอกแม่นุชแม่นุชแม่นุชคะให้เฝ้าส่งพ่อแดงมาก่อนเด้อเดี๋ยวเสร็จผีสิเข้มเด้
อืม
เป็นคนต่างประเทศบอกสิมาเข้มเพลง
มาแล้ว เข้มคนไทยเดียวไทยเฮือนเดียวกันตัว
เอาบอก
มันยังเคลียร์กันไง มันยังบ่ได้นำกันยาก
ต่างประเทศมันไอ้นั่นเนาะขี้คันน้ำ
อืม
คุณเด้
ตาใส่เบิ่งหันมางามแล้วบ่นั่น อือหืออีหลอย
ขนาดแต่งหน่อยๆนั่น
อีหลอยสองร้อยตัวนี่
โอ้ย
หรืออีท่องขาพอ
ทองขาพออีหยังบ่มีแล้วได้อีทอง
เดี๋ยว
ดับแล้ว มันขาพอ
เอาขอบคุณสองล้านวิวหน่อย
ขอบคุณสองล้านวิวขอบคุณความรักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าฝ่าอย่าฝ่าไปเบิ่งหนูแต่งหน้าก่อน
เอาเบิ่งกับเบิ่ง
บัดนี้เขาสิเนี่ย
เดี๋ยวต้องแกล้งนี่เอา ไหนมันต้องทำไง
เฮ้ยสิ
โอ้ยมาเฮ็ดผู้หายแท้
ชีท่ารีบนะ
อืม
มันจะว่าเอาเอามาเข้าไปมันก็สิลงตัวอย่างนี้
อืม
เป็นไหน
เอา สวยอยู่
เชยอยู่อย่างสวยเลยตัว
เออคันบอกว่าสวยก็จะบ่ได้อีก อืมคือสวยแท้
เย้ถูกใจมากเลยเมีย
คือถือใจแม่คักแท้ลูก
อุ้ย
เอาบักน็อต บักน็อตเก็บมาหยังบักน็อตนี่
เก็บมากินแล้วเนาะ
มันบ่ทันสุกมันกินบ่ได้ดอก
ได้ ไปไหนไปไหน ปึ้ง
เมลอนเป็นไงนะ ดูธิดาดิธิดาเป็นไงสวยหรือยัง โอ้ยไม่ผัดว่าคือวางสั้น
ตุบ ชอบจริง นกอันนี้มันหูคว้าง ตีจักบาท
เอา ลงซี โอเคครับ
นี่ล่ะอย่าเฝ้าไปไปเบิ่งงูลำถวยน่ะนี่
เอา
เอาถือมาให้น้ำเด้อเดี๋ยวหนูไปล่ำ
เอาอะไรไปด้วย
เอาไปใส่